โอเคนก,กับสบายดีพี่น้องป้องป่ายเพื่อสุขสุคนมื้อนี้ข้าพเจ้าเองก็สิมาหาหายน่างแถวป้าหาเดินป้าเล่นเนะาะสิได้อย่างเนาะโอ้แดดหากเก็บพักเก็บเน่ากันสิได้อย่างแน,น่นิเดมาฮอดนี่แล้วนี่ ให้เห็นพักนี่พักตำลิงนี่พักบ่มียอดมันป่านได้พี่น้องเลยมีคนมาเดดแล้วนะอีกพักอันนี้กินได้ได้พี่น้องเลยเขาเอื่นว่าพักอย่างนี่ไพหูคอมเมนต์บอกได,ได้ด้วยนี่นี่พักยางกินได้ได้แต่คอยบอกกล้ากินค่อยบอกหูซื่อมัน ตอนอยู่บ้านก็จ้าเอาไปนึ่งกินอยู่พักพี่ยั่งวะ เดือนมากงย่างมากไก่แต่คือชัางบ่มีอย่างวะเออนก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 ปุ๊ดนี่พักบรรยากาศดีดี มาไก่เตื้อทานทานพิชมเลยบุได้พีสัง่งบุมีอย่างช้ำอย่างมาลินซ์ชมบรรยากาศข้างๆแถวทงให้ทงหน้าบรรยากาศดีดีดคลิปเฮ้ากับสินสุดเพียงเท่านี้เนาะถ้าถูกก็ถืกใจกันจะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นงกำลังใจให้กันใน้เด้อพอกันไหมคลิปนะใครอยากเห็นคลิปอย่างก็คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เด้อบ๊ายบาย